แง่ลบของไพ่ Major ยี่สิบสอง ใบ หมายเลขศูนย์ The Fool แง่ลบคือเลื่อยเปื่อย หมายเลขหนึ่ง The Magician แง่ลบคือตลบตะแลง หมายเลขสอง The High Priestess แง่ลบคืออ่อนต่อโลก หมายเลขสาม The Empress แง่ลบคือขี้เกียจ หมายเลขสี่ The Emperor แง่ลบคือ ลบเล้า หมายเลขห้า The Hierophant แง่ลบคือยึดติด หมายเลขหก The Lover แง่ลบคือเลือกไม่ได้ หมายเลขเจ็ด The Chariot แง่ลบคือ ถือวิสาสะ หมายเลขแปด Strength แง่ลบคือ หยอกเล่น หมายเลขเก้า The Hermit แง่ลบคือ ย้ำคิดย้ำทำ หมายเลขสิบ Wheel of Fortune แง่ลบคือ ขยายไม่สิ้นสุด หมายเลขสิบเอ็ด Justice แง่ลบคือ ไม่สุดสักทาง หมายเลขสิบสอง The Hangman สุดโต่งไปข้างใดข้างหนึ่ง หมายเลขสิบสาม Death ล้มเลิก หมายเลขสิบสี่ Temperance แง่ลบคือ เปลี่ยนจุดหมาย หมายเลขสิบห้า The Devil แง่ลบคือ เหยียบหัวคนอื่น หมายเลขสิบหก The Tower แง่ลบคือ ล้มกระดาน หมายเลขสิบเจ็ด The Star แง่ลบคือ ความคาดหวัง หมายเลขสิบแปด The Moon แง่ลบคือ ความสับสน หมายเลขสิบเก้า The Sun แง่ลบคือ ความเย่อหยิ่ง หมายเลขยี่สิบ Judgment แง่ลบคือ ปล่อยไป หมายเลขยี่สิบเอ็ด The World แง่ลบคือ จำกัด เครดิต อาจารย์บัญชา